มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านแห่ส่องเลขขันน้ำมนต์ถวายดอกไม้แดง พิธีบวงสรวง บุญน้ำอ้อย ตามรอยท้าวเวสสุวรรณค่ะ เมื่อเวลา 13:59 นาทีของวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 ดร.สุภาชัย ผ่องสวัสดิ์ ประธานกรรมการมูลนิธิพุทธานุสรณ์พร้อมด้วยประชาชนจำนวนมากนะคะ ร่วมพิธีบวงสรวงบุญน้ำอ้อยตามรอยท้าวเวสสุวรรณที่วิหารมูลนิธิพุทธานุสรณ์ตำบลหนองอ้ออำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ โดยในพิธีนะคะได้มีการบวงสรวงถวายน้ำอ้อยแล้วก็เครื่องคาวหวาน ให้แด่ท้าวเวสสุวรรณที่ตั้งประดิษฐานอยู่คู่กัน ตรงประตูทางเข้าหน้าวิหารค่ะ ดร.สุภาชัย ผ่องสวัสดิ์ประธานกรรมการมูลนิธิพุทธานุสรณ์เปิดเผยว่า หลังจากมีผู้มีจิตศรัทธาได้สร้างเทวรูปท้าวเวสสุวรรณปางเทพบุตรแล้วก็พญายักษ์ ได้มอบให้กับวิหารมูลนิธิพุทธานุสรณ์ซึ่งเป็นหน่วยงานเผยแพร่ศีลธรรม ของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ในวันนี้เป็นวันดีวันฤกษ์พรหมประสิทธิ์จึงได้มีการทำพิธีบวงสรวง บุญน้ำอ้อยตามรอยท้าวเวสสุวรรณขึ้นค่ะ จากการสืบค้น พบว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเทวดาที่มีปรากฏถูกต้องในพระสูตรพระไตรปิฎกหลายวาระ ตามพุทธประวัติท้าวเวสสุวรรณเคยเกิดเป็นมนุษย์ในวรรณพราหมณ์ชื่อว่ากูเวน เป็นเจ้าของไร่แล้วก็โรงงานขายหีบอ้อยใจบุญ ชอบทำทานเสมอ ด้วยผลบุญนี้นะคะ จึงได้จุติบนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นที่อยู่ของท้าวจตุมหาราช ส่วนสาเหตุที่ทางวิหารมูลนิธิพุทธานุสรณ์ได้จัดทำพิธีบวงสรวงบุญน้ำอ้อยเนื่องจาก พื้นที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีเป็นแหล่งปลูกอ้อย ที่สำคัญของประเทศและก็สถานที่ตั้งของวิหารเอง ในอดีตเคยเป็นไร่อ้อยมาก่อนนะคะ จึงได้นำน้ำอ้อยมาเป็นเครื่องบวงสรวง เทวดาพลีเพื่อเป็นการรำลึกคุณของเทวดา หรือเทวดานุสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ